สวัสดีครับ จะมาอธิบายเรื่องการหาน้ำหนักนะครับใน NX เวอร์ชัน11 ถ้าเรามีชิ้นงานถ้าเกิดในกรณีที่เป็น assembly หรือว่าเป็นชิ้นงานเนี่ย เราสามารถที่จะหาน้ำหนักในกรณีที่ชิ้นงานเป็น solid นะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะหาน้ำหนักของตัว cover ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น assembly เนี่ย เราก็ make display part ให้เห็นเฉพาะ part นั้นๆ ชิ้นงานที่เป็น solid นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเราต้องเช็คก่อนว่าชิ้นงานเนี่ยมันเป็น solid ไหม วิธีการเช็คก็คือใช้คำสั่ง filter เปลี่ยนไปที่ solid body อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือชิ้นงานก็คือเป็น solid เราสามารถที่จะหาคำสั่ง <coughs> หาน้ำหนักจากคำสั่งอยู่ในหัวข้อของ analysis แล้วก็ more นะครับ Measure Body นะครับ Measure Body ก็คลิกไปที่ตัวชิ้นงาน เราเนี่ยจะได้ volume ออกมานะครับ แต่ว่า volume ก็คือปริมาตรเนี่ยมันคงที่แล้วแต่ตามทางด้านตัว CAD ที่เป็น solid นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะหาเนี่ยก็คืออย่างเช่นเราต้องการหาน้ำหนัก น้ำหนักก็คือหน่วยเป็น kg หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ทีนี้น้ำหนักเนี่ยมันจะแปรผันตามสูตรสมการก็คือเอา volume ไปคำนวณหากันกับ density นะครับ หรือว่าความหนาแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้น้ำหนักให้ density ของตัวชิ้นงานว่าเป็นวัสดุประเภทไหนนะครับ ก็คำสั่งมันจะควบกันอยู่ 2คำสั่งคือ measure body กับการให้ชนิดของวัสดุ ก็ดูตัวอย่างตอนนี้ก่อนนะครับ โดยทั่วไป default เนี่ยวัสดุมันจะเป็น steel หรือเป็นเหล็ก ตอนนี้หนักอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ ผมออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนวัสดุโดยการใช้คำสั่งเมนู format เดี๋ยวนะครับ เมนูเข้าไปที่ tool นะครับ แล้วก็ material ไปที่เมนูลงมาที่ tool material แล้วก็ assign material ตรงนี้นะครับ ก็คลิก assign material เลือกชนิดของพลาสติกเช่น ABS นะครับ แล้วก็เลือกชิ้นงานก็คืออันที่หนึ่งก็คือเลือกชิ้นงานที่เราต้องการ เลือกวัสดุที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะทำการจองให้ ทีนี้มันจองหรือไม่จองเนี่ย เราจะเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งได้ด้วยการ Tool Material แล้วก็ Manage Material นะครับ จะเห็นว่า ABS เนี่ยมันถูกเลือกใช้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดเลือกปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันไฮไลท์อยู่ ก็แปลว่าตอนนี้มันเป็น ABS แล้วนะครับ ก็เราก็สามารถเข้าไปที่หัวข้อ Analysis More Measure Body แล้วก็เลือกนะครับ volume มันจะเท่าเดิมนะครับ เพราะว่า volume เนี่ยแปรตาม CAD Data ก็ไปที่ Mass นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเหลือแค่ 21206 kg ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กำหนดวัสดุอะไรให้มันเนี่ย default มันจะเป็นเหล็กนะครับ ขอบคุณครับ